สวัสดีครับพี่น้องสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องคริสเตียนที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับ พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันอังคารที่ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ หัวข้อการเสด็จกลับมาครั้งที่สองจากพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามถึงข้อสิบแปดครับ ผมขอทวนพระคำให้ชีวิตเมื่อวานนี้เพื่อต่อเนื่องสู่วันนี้นะครับหัวข้อคือให้ชีวิตรับใช้และอยู่สงบทำกิจของตนหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อเก้าถึงข้อสิบสอง พี่น้องครับอาจารย์เปาโลเห็นว่าคริสเตียนที่เมืองเทสะโลนิกามีความรักพี่น้องห่วงใยกันดีครับจนกระทั่งความรักของเขาที่มีต่อคริสเตียนทุกคนนั้นไปทั่วแคว้นมาซิโดเนียเลยท่านจึงไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเพียง ขอให้เขาทำเช่นนั้นมากขึ้นอีกและประการที่สองครับ ท่านให้พวกเขาตั้งเป้าจะอยู่อย่างสงบกับทุกคนทำการงานของตนเองด้วยมือตัวเองตามที่อาจารย์เปาโลเคยกำชับพวกเขาเพื่อคนภายนอกจะนับถือและไม่ต้องรบกวนใคร พระคำให้ชีวิตวันนี้หัวข้อคือการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามถึงข้อสิบแปดนะครับขอเชิญฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามครับ พี่น้องทั้งหลายเราไม่อยากให้ท่านขาดความเข้าใจเรื่องคนที่ล่วงหลับไปแล้วเพื่อท่านจะไม่เป็นทุกโศกอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวังเพราะในเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูสิ้นพระชนและคืนพระชนแล้วโดยพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์ตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราขอบอกพวกท่านข้อนี้ว่าเราที่ยังมีชีวิตอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจะไม่ล่วงหน้าไปก่อนพวกที่ล่วงหลับไปแล้วคือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์และด้วยเสียงแตรของพระเจ้าและทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศอย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิด พี่น้องครับผมขอทวนพระวจนะคำวันนี้อีกครั้งหนึ่งหัวข้อการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบแปดเพื่อจะจดจำทำความเข้าใจนะครับ อาจารย์เปาโลนั้นอยากให้พี่น้องคริสเตียนที่เทสโลนิกาเข้าใจเรื่องการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เพื่อจะมีความหวัง ประการแรกเลยครับ คนที่ล่วงหลับไปแล้วจะกลับมาพร้อมองค์พระเยซูคริสต์ และประการที่สอง พวกที่ยังมีชีวิตอยู่จะถูกรับขึ้นไปพร้อมกัน และประการที่สาม จงหนุนใจกันด้วยความจริงนี้ เรามาดูในเนื้อหากันนะครับ อาจารย์เปาโลไม่อยากให้คริสเตียนชาวเทสโลนิกาขาดความเข้าใจเรื่องชีวิตหลังความตายของผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะมิฉะนั้นเขาจะทุกโศก เหมือนคนที่ โทษครับ เมื่อคนที่รักที่เป็นคริสเตียนจากไป อย่างคนอื่นๆที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ที่ไม่มีความหวังใจในเรื่องการเป็นขึ้นสู่ชีวิตนิรันดร์ในแผ่นดินสวรรค์ คนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อจะต้องรับผิดชอบต่อความผิดบาปของเขาที่ดำเนินอยู่ในโลกนี้ และแน่นอนครับว่าจะต้องถูกโดนลงโทษ เพราะบาปผิดของเขาอย่างนิรันดรการไม่มีที่สิ้นสุดเลยเช่นเดียวกัน แม้คริสเตียนเหล่านี้จะรู้ว่าพระเจ้าทรงมีพระสัญญาสำหรับพวกเขา เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงสิ้นพระชนและคืนพระชนแล้ว อันเป็นหลักฐานว่าพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความตาย ซึ่งเป็นผลมาจากความผิดบาปของเรา ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงมีชัยชนะเหนือความบาปด้วย เพราะในพระองค์ไม่มีบาปเลย และทรงช่วยเราคือทรงล้างชำระบาปผิดในชีวิตของเรา ให้เราเป็นคนชอบธรรมโดยพระโลหิตของพระองค์ ดังนั้นผู้เชื่อทุกคนจะเป็นขึ้นจากความตายเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าอย่างแน่นอน พี่น้องครับ แต่มีคริสเตียนบางคนที่เทสโลนิกาสงสัยว่าเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองนั้น คนที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้จะเห็นพระองค์ และพระเจ้าจะมารับเขาขึ้นไปกับพระองค์ อ้าวแล้วคริสเตียนที่ล่วงหลับไปก่อนหน้านั้นล่ะ จะเป็นอย่างไร จะต้องรอไปก่อนอีกระยะหนึ่งหรือไม่อย่างไร อาจารย์เปาโลจึงได้อธิบายให้พวกเขาเข้าใจว่าประการแรกเลยครับ คนที่ล่วงหลับไปแล้วจะกลับมาพร้อมองค์พระเยซูคริสต์ คือโดยพระเยซูนั้น พระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์ด้วย คือเราจะได้เห็นพระเยซูคริสต์ทรงปรากฏพร้อมผู้เชื่อที่ล่วงหลับไปแล้ว พวกเราที่มีชีวิตอยู่จะไม่ล่วงหน้าไปก่อนพวกที่ล่วงหลับไปแล้วครับ ดังนั้นนี่คงเป็นคำตอบที่หนุนใจพวกคริสเตียนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่เทสโลนิกาในเวลานั้น ประการที่สองครับ พวกที่ยังมีชีวิตอยู่จะถูกรับขึ้นไปพร้อมกัน ในวันนั้นพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาด้วยพระดำรัสสั่ง ด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์ และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า ซึ่งนี่เหมือนสิ่งที่องค์พระเยซูทรงตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สามสิ สิบเอ็ด ตรัสว่าแล้วพระองค์จะทรงส่งทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระองค์มาด้วยเสียงแตรที่ดังมากและให้รวบรวมคนทั้งหมดที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วจากทั้งสี่ทิศตั้งแต่สุดฟ้าข้างนี้จนถึงสุดฟ้าข้างโน้นคือทุกคนที่ตายแล้วในพระเยซูคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศอย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ พี่น้องครับคำอธิบายลำดับตรงนี้จะมีรายละเอียดต่างๆอีกหลายสิ่งซึ่งอาจารย์เปาโลไม่ได้เขียนไว้แต่สิ่งนี้ช่วยคลี่คลายความกังวลใจต่างๆของพวกเขาได้แล้วครับประการที่สามอาจารย์เปาโลจึงหนุนใจว่าจงหนุนใจกันด้วยความจริงนี้ อาจารย์เปาโลสรุปตรงนี้ว่าให้เราหนุนใจกันด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิดซึ่งนอกเหนือจากพระเยซูคริสต์แล้วในผู้อื่นไม่มีความมั่นใจเหล่านี้ไม่มีพระสัญญาเช่นนี้ให้กับคนอื่นเลย ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงหนุนใจให้ใช้ถ้อยคำเหล่านี้หนุนใจกันเพื่อเราจะยิ่งเชื่อด้วยความมั่นใจในพระคุณของพระเจ้าดังนั้นเมื่อคริสเตียนประกอบพิธีศพหรือที่เราเรียกว่าพิธีนมัสการพระเจ้ารำลึกถึงผู้ที่วายชนนั้นจึงไม่โศกเศร้าแม้ครอบครัวจะคิดถึงผู้ที่จากไปแต่มีความชื่นใจเพราะพวกเขาได้ไปรอพวกเราที่แผ่นดินสวรรค์ก่อนและพวกเราจะตามไปในภายหลังเมื่อเสร็จงานที่เราที่พระเจ้าทรงกำหนดมอบไว้ให้กับเราทำในโลกนี้และที่นั่นจะไม่มีน้ำตาไม่มีความทุกข์โศกไม่มีความเจ็บป่วยแต่จะมีความชื่นชมยินดีดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนยันไว้ในวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสี่ข้อห้าว่าพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลายและความตายจะไม่มีอีกต่อไปความโศกเศร้าการร้องไห้และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้วแล้วพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งตรัสว่านี่แน่เราสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่และตรัสอีกว่าจงเขียนลงไปเถิดเพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่เชื่อถือได้และสัตย์จริงโอ้ขอบคุณพระเจ้านะครับดังนั้นคนที่ไม่เป็นคริสเตียนที่เรียกพิธีรำลึกผู้วายชนว่าพิธีสวดศพพิธีส่งวิญญาณจึงเป็นความเข้าใจผิดเพราะเรารู้ว่าผู้วายชนอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วนะครับพี่น้องครับผมจึงมีสองคำถามพระคำให้ชีวิตวันอังคารที่สามพฤศจิกายนสองพันยี่สิบหัวข้อการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบแปดคำถามแรกครับท่านรู้สึกอย่างไรที่เราผู้เชื่อวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าสามารถมั่นใจในชีวิตหลังความตายได้ให้เขียนความรู้สึกนี้ออกมาเป็นถ้อยคำสรรเสริญพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรานะครับคำถามที่สองท่านคิดว่ายังมีญาติเพื่อนคนรู้จักที่ท่านอยากให้เขารู้ความจริงนี้และได้รับความจริงนี้เป็นความรอดของเขาอีกกี่คนครับลองเขียนรายชื่อพวกเขาและเริ่มอธิษฐานเผื่อพวกเขาอย่างจริงจังเสมอๆให้เขารับเชื่อและออกไป เราให้เราออกไปหาเขาและเล่าสิ่งดีมากมายที่ท่านได้รับจากพระเจ้าให้เขาฟังนะครับเวลานี้เราอธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดเราขอสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งและพระองค์เจ้าทรงเป็นผู้เดียวที่สัญญาจะให้ความรอดแก่เราและสัญญาจะให้ชีวิตนิรันดร์ในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์แก่เราเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวและพระองค์จึงสามารถสัญญาเช่นนี้เพราะพระองค์กระทำกิจด้วยการชำระล้างบาปเราบนไม้กางเขนเรียบร้อยแล้วและพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นจากความตายและเสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าทำให้เรายิ่งมั่นใจและพระองค์ทรงสัญญาจะเสด็จกลับมารับเราอีกโอ้ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้พวกข้าทั้งหลายยิ่งมั่นใจและยิ่งตอบสนองต่อความมั่นใจนี้ด้วยการออกไปนำข่าวดีไปยังคนอื่นๆและมีความเชื่ออย่างมั่นคงติดตามพระเจ้าอดทนทนการข่มเหงการทดลองต่างๆเพื่อเดินกับพระองค์เจ้าได้อย่าง แท้จริงและมีพลังที่มาจากพระองค์เจ้าด้วยเถิดขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้าครับในองค์พระผู้เป็นเจ้าคำสัญญานี้จึงเป็นจริงและเป็นคำสัญญาที่ไม่ผิดพลาดเลยสักนิดเดียวและเมื่อเรา จากโลกนี้ไปเราจะได้รับสิ่งดีทั้งหมดเหล่านี้ตามที่พระองค์ทรงสัญญาในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยมีแต่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงกระทำกิจและทรงสัญญาให้กับเราอย่างนี้เท่านั้นขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องให้พี่น้องยิ่งเดินยิ่งมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับสวัสดีครับ